สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงเห็ดเผาะจ้าอันนี้ตำข้าวเบือแล้วก็พริกใบยะนาง ต่อไปก็ใส่เห็ดเผาะ ยอดผักแมวจ้า แล้วแต่ชอบเลยนะคะเพื่อนๆชอบผักอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ ต่อมาเราจะปรุงรสนะคะใส่ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าค่ะ ใส่แค่นี้เลยจ้า ว้าว สุกแล้วเราก็ใส่ ผักติ้ว ผักติ้วลงไปค่ะ ติ้วแล้วก็ ผักอีตูแล้วก็ใบแมงลักค่ะ แกงเห็ดเผาะเราเรียบร้อยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ มามามากินด้วยกันจ้าเสร็จแล้วค่ะ อืม